โอเค อ่านมา ทำอะไรได้วะ อ๋อ
เชื่อเหรอคะมันโปรอะ
ใครโปรอะไรวะ
มันไม่เชื่อเหรอ
โอเค ไม่ไม่โอ้ยเหี้ยสปา
ขอเวลาเจ็ดนาที
คือปืนนี้มันยิงแรงนะฮะ แต่ว่ามันเดินช้า ซึ่งไม่ใช่เดินช้า โคตรช้าเลย โอเค ได้หยุด อยู่ดีๆจุด จุดพักเฉย โอ้ย โดนยิงจากด้านข้าง ลองของใหม่ได้ของใหม่มันทำอะไรได้ ไหนดูดิ damage อ้าวไม่เปลี่ยนให้เว้ย โอเค คืออาวุธ เดี๋ยวนะผมจะจัดคอมโบก่อน อาวุธนี้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะ สลับไว สลับไว บวกกับ ปืนพกนี้นะฮะ ที่มันจะเมื่อลอยอยู่กลางอากาศก็จะยิงแรงขึ้น ของศัตรูนะ ถ้ามันลอยอยู่กลางอากาศ มันก็จะเป็นค้อน อะไรเนี่ยยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้วครับ อันนี้คือ support supporter นะฮะ คือ จะเป็นของเอาไว้ทำลายของ engineer ฝ่ายตรงข้ามแล้วช่วย engineer ของฝั่งเรา นะครับ แต่เราเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ แบบถ้ามี spy กำลังมาวางเราก็สามารถตีทิ้งได้เหมือน engineer ไฮโลไม่ใช่ เอาสัตว์เลย ลอยกลางอากาศอีกทีดิ นั่นแหละเพื่อน ต้องรีบวิ่งแล้ว มี ไม่มีใช่ไหม โอ้โหเฮ้ยมีตรงนั้นแต่เราดักหน้าไปก่อน มี เอาเฮียไปหน้าละ อะไรวะ โอ้ยฝัดไม่ทัน อ่า แม่งหลงทางแล้ว เนี่ย ข้างล่างแม่งโอ้ยมี ไฟไอ้สัส เอ้ย แม่งติดอะไรวะ เอาให้ได้เหมือนกันนะ เฮ้ยอย่ากระตุก เฮ้ยพังยากจังวะ อุ้ย ทำไมพังยากจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคอมโบเดิมมันแหละ เฮ้ย โอ้ย ถ้าปลายทำอะไรได้มั้ง ทำอะไรได้ไหม โอ้ยว่าอยู่ดิเสียงโอ้ ถ้าปานก็ไปดิแทนที่จะลงไปแล้วไปวางของนะ มาละ โอเค เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป โอ้ขาหัก เอ้าโดนเฉย เอ เอฟ เค หนึ่ง โอ้ย อืม ไม่มีเสียง teleport อ๋อ โอเค ชนะไหมเนี่ย มี sniper อยู่ตรงนั้นนี่ spy เรา สู้เขาได้ไหม โอ้แพ้แน่ หลบตรงนี้ดีมาก นั่งเศร้านั่งกลุ้ม อ่ะเปลี่ยนทีมครับ โอเคย้ายได้ละ คอมโบนี้มันจะ ใช้ได้เปล่าวะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธได้เลือกอันไหนนะเลือกอะไรแล้วเลือกเลยอันเนี้ย ซึ่งผมไม่ชอบอ่ะ เฮ้ยเนี่ยมาแบบ ตาย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ สวน แม่งสวนไง แม่งยิงปืนไฟแล้วเราสวนกลับ ตายเบย เอาห้ามออกนะโอเค เคลียร์ทางหน้าให้รถมันเข็นมา เฮ้ยไม่โดนเนาะ อ้าวโดนสปายด้วย ไม่ ไม่ ไม่เปลี่ยนเด็ดขาดเลย อุ้ย อะไรยิงมา ไปข้างล่าง รู้สึกจะมีคน อันจริงๆจะสร้างเอ่อ เซนที่ อยู่ข้างบนนั่นไงสัตว์เป็นปืน เป็นอันเล็กนะฮะ มาตายแล้ว เฮ้ยแหลกเขาเนี่ย ตาย ตกมาตาย เราก็ขึ้นจะไปตีข้างบนอันไงมาแล้ว เฮ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะอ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 ะไม่รอดหรอก เอ้ย นี่เดียวจะฆ่าได้อยู่แล้ว มาแล้วเซฟครับ